ความรักสุด strong นักแสดงหนุ่ม รักมั่นของแฟนสาว แม้คบกันทางไกล เผยวิธีรักษาความสัมพันธ์ ลั่น ให้เกียรติแฟน ไม่กด follow หรือไลค์รูปสาวๆ เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่คบหาดูใจกันมานานสำหรับนักแสดงหนุ่ม ณัฐรัตน์ โมริส เลิศกรอง ที่เพิ่งเปิดตัวแฟนสาวชาวเกาหลี พร้อมเสิร์ฟโมเมนต์หวานๆให้หลายคนได้อิจฉาตาร้อนเผาแม้ว่าตอนนี้หนุ่มณัฐกับแฟนสาวจะอยู่ห่างกัน แต่รักทางไกลก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับตน เจ้าตัวบอกเลยว่าวิดีโอคอลช่วยได้ งานนี้นักแสดงหนุ่มคนดังถึงกับบอกว่า พยายามไม่กดไลค์ให้สาวๆคนไหน เพราะแฟนเป็นคนขี้หึง ให้เกียรติแฟนเกาหลีไม่ยุ่งกับสาวๆ หนุ่ม ณัฐได้เปิดใจถึงความรัก4-5 ปีที่ไร้ปัญหา แม้ต้องอยู่ห่างกัน พร้อมเผยวิธีรักษาความสัมพันธ์ระยะไกลว่าไม่ follow และกดไลค์สาวๆเยอะ โดยเฉพาะรูปชุดว่ายน้ำ เพราะแฟนสาวเป็นคนขี้หึง คบกันทางไกล เราก็สื่อสารวิดีโอคอลกันตลอด พยายามทำตัวให้ดีๆ อย่าไป follow ใครใน IG เยอะ อย่าไปกดไลค์หรือคอมเมนต์ โดยเฉพาะชุดว่ายน้ำ เห็นแล้วก็ผ่านไป เคยมีเรื่องนี้ก็เลยรู้เป็นบทเรียน เกาหลีเขาจะซีเรียส สมมุติใครเป็นแฟนเก่าเขาก็ไม่คุยกันนะ เราต้องให้เกียรติคนที่เราคบอยู่ปัจจุบัน ความขี้หึงก็มีบ้าง ซึ่งเข้าใจเขา เขาจะถามเวลามีรูปกับผู้หญิง แต่เขายังไม่เห็นเรื่องเลิฟซีนที่เราถอดเสื้อ แต่ผมว่าเขาชอบแหละ ขำๆไม่ถึงขนาดต้องบอกก่อน ถามว่ากลัวแฟนไหม ก็ไม่ได้กลัวหรอก แต่คิดว่าควรทำให้เขาสบายใจ ความสุขเขาก็คือความสุขเรา อะไรที่เราช่วยได้เราก็ทำ เป็นการให้เกียรติกัน